สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการลงทะเบียนด้วยการสแกน QR code นะครับก็คือตรงนี้ครับไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เรากดตรงนี้ครับบันทึก QR code ครับกดเลย ลองกดอีกทีครับถ้าตรงนี้กดบันทึกแล้ว QR code ไม่บันทึกนะครับไม่เป็นไรนะครับให้เราทำการแคป QR code เลยครับโดยทำแบบนี้นะครับ แคปแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับให้เราส่ง QR code ให้กับลูกค้าของเรานะครับผมนี่ครับผมจะส่งคนนี้นะครับกดส่งไปให้เลยครับ เท่านี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับตัวลูกค้าเองก็จะบันทึก QR code นะครับมาตรงนี้นะครับทำการลงทะเบียนด้วย QR code กดสแกน QR code ครับกดตรงนี้ครับ กดเลือก QR code นะครับ กดเลย เท่านี้ครับระบบก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับให้เราทำการเลือกประเทศก่อนนะครับผมหลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรครับ นะครับเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่นะครับกดรับ OTP ตรงนี้เลยนะครับกดรับ OTP ส่งข้อความสำเร็จนะครับ ระบบจะส่ง OTP มานะครับ571350นะครับผมใส่เลยครับ เมื่อกดรับ OTP เรียบร้อยนะครับให้เรากดลงทะเบียนนะครับก็จะลงทะเบียนได้เรียบร้อยนะครับผมโอเค